แกงมานำเสนอ ว้าย แกงใส้หมู แกงใส้หมูใส่ตับหมู ใส่ขาหมู ใส่ทุกอย่างเกี่ยวกับหมู เดี๋ยวมันมองไม่เห็น อายห่วยห่วยมองไม่เห็น
เอามาให้แล้วเด้อไม่เอาตังค์เด้อ
รอให้ดูชัดๆก่อน ให้ควันหมดก่อน แกงใส้หมู ใส่ตับหมู ใส่ขาหมู หมูทั้งนั้น ควันหลาย ควันแห้ง อยู่ใกล้ไม่ได้ อยู่ใกล้มองไม่เห็น วับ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 แต่แซ่บคือหยังนี่ ฟังเสียงฟดเอาเด้อ ฟังเสียงเดือดเอา จะตักตอนให้เบิ่ง อยากนำบ่ ตอนตอนตอน ว้าว ว้าว ตาแซ่บตาแซ่บ โลดอาหารล้วนๆ ตักให้ดูใหม่ก่อน ซูมให้ดูซูมให้ดู ซูมก็มองไม่ค่อยเห็น งามบ่ ว้าว ว้าวตาแซ่บตาแซ่บ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ให้เบิ่งใกล้ๆให้เบิ่งใกล้ๆ จับเจ็บจวน อร่อยอร่อย ควันหลายมองไม่ค่อยเห็น ต้องตักให้ดู ตักให้เบิ่ง